โครงการราษฎรสุขใจ พลานามัยสมบูรณ์ แพทย์พระราชทาน นับตั้งแต่ปี 2565 ออกหน่วยเคลื่อนที่ให้บริการผ่าตัดรักษาผู้ป่วยโรคตาจำนวน 6,164 ราย และทันตกรรมจำนวน 7,885 ราย ในทุกภูมิภาคทั่วประเทศ เหล่าราษฎรที่ได้รับพระเมตตา ขอถวายพระพรด้วยใจภัก
ขอถวายพระพร อนุโมทนาให้พระองค์ท่านทรงพระเกษมสำราญชั่วกาลนาน สาธุ
อวยพรให้พระองค์ทรงมีพระวรกายแข็งแรง พลานามัยสมแรงแข็งแรงสมบูรณ์ ขอให้อยู่กับคู่บ้านคู่เมืองประชาชนดูแลประชาชนทุกสุขประชาชนไปนานๆ
ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ ยิ่งยืนนาน
ขอพระองค์ทรงพระเจริญมีพระชนมายุยิ่งยืนนานเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดไป
ผู้ต้องขังของเรือนจำกลางบางขวางทุกคนตลอดจนตัวผมในฐานะผู้บัญชาการเรือนจำขอให้พระองค์ทรงพระเจริญครับ
ก็แบบอยากอวยพรท่านมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เป็นมิ่งขวัญของประชาชนชาวไทย
ขอให้พระองค์พลานามัยแข็งแรง
ก็ขอให้ในหลวงเลยสุขภาพแข็งแรงอายุยืนนานเป็นร่มโพล่มไทรของประชาชนตลอดไป
ขอให้ในหลวงจงสุขภาพแข็งแรงพระเจริญ พระเจริญ
ผมก็ขอให้ ในหลวงจงมีพระชนมายุยืนนานเป็นมิ่งขวัญของประชาชนชาวไทย
ขอให้พระองค์ท่านทั้งสองพระองค์จงมีพลานามัยที่สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเป็น ร่มโพล่มไทรของพระสงฆ์นิกร ประเทศไทยด้วยค่ะ
อยากให้ท่านนะคะมีพลานามัยที่แข็งแรงนะคะเป็นมิ่งขวัญของคนไทยแบบนี้ตลอดไปเลยค่ะ
ขอให้พระองค์มีอายุยืนยิ่งยืนนานเป็นมิ่งขวัญของประชาชนชาวไทยตลอดไปครับ
ขอให้ในหลวงนะ ขอให้อายุยืนนานค่ะรักในหลวงค่ะ
ขอให้พระองค์อายุยิ่งยืนนานนะคะอยู่กับองค์ชนชาวไทยตลอดไปค่ะ
ขอให้นายหลวง รอชีพนี่เพิ่นเจริญรุ่งเรืองให้ได้ปกทราบปกครองประชาชนไปโดนๆให้ อายุมั่นขวัญยืนให้มีแต่ความสุขความเจริญสาธุ
และขอให้ในหลวง อายุมั่นขวัญยืน ตลอดไปครับ
ขอให้พระบาทสมเด็จวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวกับพระราชินีขอให้ทรงอายุยืนขึ้นไปค่ะแล้วขอให้ท่านมีความสุขและขอให้อยู่เป็นร่มโพล่มไทรของราษฎรไปค่ะ
อยากจะขออวยพรให้พ่อมีพลานามัยสมบูรณ์แล้วก็ขอให้พระองค์ทั้งสองพระองค์ทรงพระเจริญค่ะ
เนื่องจากวันนี้เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาขอให้พระองค์จง มีพระชนมายุยิ่งยืนนานครับผม
เพราะรอยยิ้มของผู้รับ คือความสุขของผู้ให้